ค่ะดอกดาวเรืองสวยๆ ดอกใหญ่มากค่ะ ดอกหน้าเต็มจั่วเลยค่ะ ซื้อมาต้นก้าต้นละ3 บาทนะคะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูต้นดอกดาวเรืองนะคะ สวยจริงๆค่ะ ออกดอกเยอะด้วย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องอิงยูทูบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมื้อนี้พามาชมดอกดาวเรืองสวยๆค่ะ ดอกงามงามอันนี้ปลูกไว้ถ้าบูชาเด้อจ้า ซื้อนำเพิ่นต้นกล้าต้นน้อยๆค่ะน้อยอีหลีอีหลอประมาณซ้ำนี่จ้านี่ซ้ำนี่ล่ะ ต้นละ3 บาท ซื้อนำเพิ่นมา10ต้นกะ30 บาท จะปลูกที่กันนิดนึงนะจ้ะ กำลังเตรียมตัวออกดอก บ่ต่ำก็40ค่ะ ในต้นหนึ่ง อยู่ประมาณ40ดอกนะจ๊ะกำลังเป็นดอกน้อยๆเต็มเลยค่ะ มื้อนี้ปลูกไว้ถ้าบูชา ค่ะมื้อนี้ก็สิมาตัดดอกดาวเรืองเนาะจ้า ไปใส่หิ้งพระจ้า กำลังสั่งอยู่ค่ะสั่งเป็นถาดแบ่งกันค่ะแบ่งกันกับไอ้ น้องเล็กกับน้องม่อนค่ะ นะเป็นดอกเต็มเลยค่ะมันสิติดต้นบักนาวนิดนึง ปลูกแบบปลูกบ่ลงนิดนึงค่ะมันก็เลยแบบ เป็นแบบแออัดนิดนึงนะจ๊ะนี่ ปลูกไว้ตรงข้างๆ มองปลูกกะสีบ่งามปานใดจ้ะพอดีกะมีต้นบักนาวอยู่แก่นี่พอดีนะคะอยู่มุมนี้พอดี ก็เลย เอาดาวเรืองมาปลูกใส่ซับตรงนี้ค่ะเดี๋ยวสิหดน้ำเพิ่นนะคะปลูกแบบ เอาขี้หมูใส่เทื่อนึงจ้า ค่ะมื้อนี้ได้จักดอกจักช่อก็เอาจ้าเพราะว่ามื้อนี้วันพระจ้าวันพระ ก็เลย มันก็สิดอก ช่อบ่ใหญ่ปานใดนะจ้ะรุ่นแรกปลูกวันที่4 มกราคมค่ะ ได้ หนึ่งเดือนแล้วเนาะมกรา กุมภา ตอนนี้กับกุมภาพันธ์ วันนี้วันที่19 กุมภาพันธ์ค่ะ ได้แค่นี้ก็เอาเนาะจ้า บ่ได้หลาย มันกำลังออกดอกใหม่อยู่จ้ะ เพียบเลยนี่ ค่ะ เดี๋ยวสิมาเอาดินตรงนี้ไป ถมเพิ่นจักหน่อยเด้อจ้ะใส่ดอกดาวเรืองเนาะจ้ะ เนี่ย มันสิมีต้นบักย่อมค่ะ เนี่ยต้นบักย่อม ใบบักย่อมก็หล่นลงมาจ้ะ หล่นลงมาแล้วก็สิมากวาด กวาดกับ หล่นลงมาก็สิมากวาดตุ่มๆไว้ค่ะ ดินตรงนี้มันเป็นดินหินค่ะ ซื้อหินมาเนาะจ้ะดินปนหิน ว่าสิเอามาถมถนนเนาะจ้ะนี่ มันสิมีแต่ก้อนหินเลยจ้ะ มันก็ดินมันก็เลยแกนแกน ใส่ปลูกดอกดาวเรืองก็เลย บ่ค่อยงามปานใดนี่ค่ะ เพราะว่าสิเอามาถมค่ะ ถมถนนหน้าบ้านจักหน่อยค่ะ
เอาดินหินนั่นแหละ เอามากองไว้จักหน่อยค่ะ แล้วก็เอา ไอ้ใบบักย่อมเนาะค่ะ ใบบักย่อมนี่กวาดทุกมือทุกมือมาตุ่มไว้จ้ะก็หดน้ำ เสี่ยวไปใส่จักหน่อยก่อนให้นี่พ่อ มันมีแต่หินโพดเนาะ มันก็เลยดินแกนแกน เดี๋ยวไปใส่ จักหน่อยกัน ปลูก อินทรีย์คักแน่เลยค่ะ นี่สิเอาตรงนี้แล้วเด้อจ้านี่ไปใส่ อันนี้มันเป็นผสมจังซี่เลย เดี๋ยวให้เบิ่ง ใกล้ๆนิดนึง หาเทือมันงามเนาะจ้ะเนาะ
มันสิเป็นปนๆออกดำๆ ปนๆกับดินกับใบไม้เนาะจ้ะ เดี๋ยวจับให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ใบไม้ใบบักย่อมจ้า เนี่ยกองไว้ค่ะเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะจ้ะ นี่ กวาดเรื่อยๆค่ะ กวาดมาตุ่มเรื่อยๆมันโลนลงมาแล้วจ้ะช่วงนี้มันใบไม้โลน ซุ่มใดที่กวาดก่อนถมก่อนกะหดน้ำก่อนมันกะ รู้สึกว่ามันสิเปื่อยๆย่อยจน มันสิทำปฏิกิริยา จุลินทรีย์ ย่อยสลายเนาะค่ะ เดี๋ยวไปใส่ต้นดอกดาวเรืองเด้อค่ะนี่จ้ะ ว้าว เป็นตางามแท้ค่ะนี่ค่ะ ท่านผู้ชม ค่ะ ดอกปลูกดาวเรืองค่ะ ปลูกดาวเรืองไว้ชมเชย เป็นดอกไม้ที่สวยงาม แล้วก็มีประโยชน์ค่ะ เอาไว้ถ้าบูชาเนาะจ้ะ กำลังเบิ่งดูค่ะ ค่ำแด่จักหน่อยเด้อจ้า มื้อนี้จ้า พุ้นน่ะ กำลังสิเป็นดอกน้อยๆ เด้อค่ะ นี่ หดแต่น้ำแต่น้ำเพิ่นมื้อใดก็ได้จ้า ได้เอาปุ๋ยขี้หมูดอกดาวเรือง ไปเรียนรู้มาแล้วจ้า ในสวนดาวเรืองที่เพิ่นปลูกได้ขาย ออกดอกหลายๆ เพิ่นใส่ขี้หมูอย่างเดียวจ้า ห้ามใส่ขี้ไก่แล้วก็มูลสัตว์อื่นๆ เด้อจ้า กำลังออกดอก ออกช่อน้อยๆ ค่ะ เริ่มสิเข้าเต็มเดือนนะคะ เดือนที่ 2 ดอกดาวเรืองเพิ่นก็บอกว่า 2 เดือนเป็นดอกค่ะ นี่ก็สิได้เก็บอยู่ ถ้าปลูกแบบอินทรีย์ก็สิยืน ก็สิออกดอกหลายนะคะเนี่ย อันนี้บักนาวอยู่ใกล้ๆ ต้นบักนาวนะจ๊ะนี่ บักนาวที่ลงคลิปมื้อนั้นจ้านี่ นี่ เดี๋ยวก็สิเอาดินกองนั่นแหละก็สิมาใส่บักนาว แล้วก็ใส่ มีบักเขืออยู่สองต้น บักเขือยาว เอามาปลูกไว้ตรงนี้ลองเบิ่ง เพราะว่าที่ลงคลิปดูแลต้นมะนาวไปเมื่อกี้เนี่ยจ้านี่ ก็เลยเอาบักเขือ มะเขือยาวมาปลูกไว้สองต้นนะจ้า